สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fit Food Travel Money ครับ ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าสี่สิบนะครับ เราจะเดินทางออกไปสกลนครกัน Let's go
มีจริงหรือ รักแรกพบเพียงสบตาแค่หนึ่งครั้ง แค่แรกเห็นเดินผ่านมา ไม่พูดไม่จา ไม่ทักไม่ทาย ไม่รู้ว่าใคร
ครับทุกคนตอนนี้เป็นเวลา หกโมงนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเรา เปิดเพลงก่อนนะ ตอนนี้ กำลังจะไปเส้นเชียงยืนนะครับ ก็ หลุดระยะมาสักพักหนึ่งแล้ว ก็ เดี๋ยวเปิดเพลงก่อน ก็ขับรถมาได้ประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะ แมปน่าจะยังไม่ต้องนะ ค่อย ค่อยไปล็อกแมปที่กาฬสินธุ์นะครับ เพราะว่า กาฬสินธุ์อะเราไม่ชัวร์เส้นทางเท่าไหร่เพราะว่า หมายถึงว่าไปสกลอะเราไม่ชัวร์เท่าไหร่แต่กาฬสินธุ์อะเราขี่ผ่านบ่อยไงเนี่ย ไปแข่งไปแข่งโซนนู้นอะผ่านกาฬสินธุ์ทุกรอบเลย เดี๋ยว หา หาบลูทูธก่อน วันนี้ไม่แน่ใจว่าเคยเชื่อมหรือเปล่า สปอนนะครับหูฟังของ เจ บี แอล อ๋อคอนเน็กสองข้างเราเปิดเสียงเบา โอเคครับ เดี๋ยวไปกันต่อนะทุกคน บ๊ายบาย ครับทุกคนก็ตอนนี้ถึง กมลาไสยแล้วนะครับ ก็ เราคือแวะเติมน้ำมันเรียบร้อยแล้ว ตอนแรกคือแบบน้ำมันเกือบหมดถังแล้วทุกคน คือน่าจะเหลืออีกสามสิบโลอ่ะ แล้วคือ เช็ค map ที่มันขึ้นใน map อ่ะกุชินารายอ่ะ ปั๊มเดิมอ่ะ อีกแปดสิบกิโลซึ่งไม่น่าถึง น้ำมันสำรองก็ไม่น่าพอก็เลย พยายามหาปั๊มดีนะ เจอปั๊มก่อน ต่อมาก็เดี๋ยวไปแวะ กุชินารายนู่นแหละครับ แล้วก็ยิงยาวถึงสกลเลย หลังจากแวะปั๊มโน้นก็น่าจะถึงช่วงสายๆนะ ประมาณ ประมาณสิบโมงก็น่าจะถึงสกลแล้ว ไม่น่าเกินนี้นะทุกคน เดี๋ยวพาไปไหว้พระนะครับ ก็ เป็นพระธาตุเชิงชุมกับ กับศาลเจ้าพ่อ ประมาณนั้นแหละทุกคน ก็ เดี๋ยวหาซื้อน้ำก่อน ไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะ ไม่อยากกินน้ำเย็นเท่าไหร่เลย เดี๋ยวนะ ดูก่อนซื้ออะไรดี กลัวเข้าห้องน้ำไง กินของเย็นๆเหรอ คิดก่อนนะทุกคนว่ากินอะไรดี ที่สดชื่นสดชื่น ไม่มีอะไรเลยเหรอ มีเพื่อนบอกว่าเดินทางปลอดภัยครับ กินอะไรดี หรือกินกาแฟหรอ ไม่รู้อ่ะ ซื้อ หรือกินสปอนเซอร์หรอ น้ำตาลอ่ะ กัญชาน้ำตาลหรอ กินอะไรสดชื่นซ่าๆดีกว่า เลมอนโซดาเขาไม่ได้จ่ายเราจ่ายเอง โอเคครับทุกคนเดี๋ยว เดี๋ยวค่อยถ่ายตอนไหนล่ะ ค่อยว่ากัน เจ็ดโมงสี่สิบสามไปกันต่อ แปดโมงสี่สิบแล้วนะครับ ถึงกุชินารายแล้วนะ เหลืออีก เหลืออีกเศษหนึ่งส่วนสามของระยะทางนะครับ ก็ เดี๋ยวขอตัวพักก่อนนะ แดดก็เริ่มออกแล้ว น่าจะถึงสกลประมาณ ชั่วโมงหนึ่งอะแต่ว่าเราพักรถสี่สิบนาที โอเคนะทุกคน ร้อนมากแดด แดดสกลร้อนกว่าขอนแก่นอีก เดี๋ยวนั่งพักแป๊บนึง ร้อนจัด เอ่ออันนี้ประมาณเจ็ดสิบโลมั้งขับมาชั่วโมงหนึ่ง ครับเดี๋ยว นั่งพักก่อนนะ ประมาณ แปดโมง ยี่สิบเอ้ยเก้าโมงยี่สิบค่อยออกนะ ประมาณสี่สิบนาทีอะ ร้อนมาก เดี๋ยวขอพักก่อนนะครับ เก้าโมงยี่สิบอากาศร้อนมาก ไปกันต่อ ร้อนคุ้ม ไปกันต่อ ลืมล็อกแมปล็อกแมปก่อน เส้นนี้ไม่คุ้นด้วยสิ ล็อกแมปก่อน เคยแต่ไปเส้นหลักไม่เคยเข้าเส้นนี้นะ เคยแต่แวะเข้ามาเติมน้ำมัน โอเค ไปกันต่ออากาศร้อนมากเธอขับจะไหวไหมเนี่ย
รักแรกพบแท้จริงเป็นอย่างไร เพราะเธอใช่หรือไม่ ต่างจากใครที่ฉันเป็นจากวันนั้น หัวใจรู้สึกเอง ชัดเจนว่าทุกสิ่ง เกิดขึ้นจริงใช่ฝันไป ได้พบจึงเข้าใจมีอยู่จริง